ถ้าเราจะพูดถึงเมืองในฝันของใครหลาย ๆ คนนะคะว่าถ้าสักครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะต้องมาเยี่ยมเยือนให้ได้ ครูเชื่อว่าณตอนนี้ที่ครูยืนอยู่ตรงนี้ที่เมืองซูริคคงเป็นเมืองที่ใครหลาย ๆ คนอยากมาเลยทีเดียว เรารู้จักซูริคเนี่ยในนามของเมืองใหญ่อันดับหนึ่งของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เรารู้จักซูริคในนามของเมืองที่มีภูมิทัศน์ที่สวยงามมากที่สุด และแน่นอนว่าหลาย ๆ คนก็รู้จักซูริคในฐานะเมืองที่ขึ้นชื่อว่าแพงแพง วันนี้ EINS by DAO ของเราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเมืองซูริคให้มากขึ้นกันค่ะ จะต้องบอกว่าเวลาที่เราคิดถึงประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ครูเชื่อว่าหลายคนที่อาจจะเกิดในยุค เก้าสิบ แบบครูเนี่ยอาจจะมีภาพจำในฉากหนังรักโรแมนติกละครไทย รวมไปถึงซีรีส์หลาย ๆ เรื่องของเกาหลีก็มาถ่าย แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยนะคะ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมีอะไรมากมายซ่อนอยู่ อย่างเมืองซูริคที่ครูอยู่และพาทุกคนมาเที่ยวกันในวันนี้ก็จะต้องบอกว่านอกจากมีภูมิทัศน์ที่สวยงามมากนะคะ เหมาะสำหรับการมาเที่ยวเล่นแล้วเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยเมืองซูริคเองเนี่ยก็ยังเป็นศูนย์กลางของการค้าเศรษฐกิจและก็การเงินต่างๆ รวมไปถึงด้านการศึกษาเนี่ยเมืองซูริคเองเนี่ยก็ปังไม่แพ้ใครเลย ตอนนี้ครูกำลังนั่งอยู่บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยเอเทฮาซูริคนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นมหาวิทยาลัยขนาดใหญ่ที่มีผู้เรียนเนี่ยมากกว่า สองหมื่นสี่พัน คน คิดดูว่าจำนวนเนี่ยเยอะมากจริงๆ และในบรรดา สองหมื่นสี่พัน คนเนี่ยก็จะต้องบอกว่าพอเราไปดูข้อมูลนะคะ ก็น่าประหลาดใจมากว่ามีสัดส่วนของนักศึกษาหญิงเนี่ยเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ซึ่งถือว่าเยอะมากสำหรับมหาวิทยาลัยที่เน้นทางด้านเทคนิคนะคะ ส่วน professor ที่สอนอยู่ที่เนี่ยก็มีมากกว่า ห้าร้อย คน ผลิตบุคลากร ผลิตนักศึกษาที่จบไปแล้วเนี่ยมากมายต่อมากมาย เข้าไปมีส่วนในการขับเคลื่อนบริหารประเทศ ทั้งภายในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เองจนถึงนอกประเทศเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งมหาวิทยาลัยอันดับต้นๆของโลกเลยค่ะ คือสำหรับหลาย ๆ คนนะคะที่ plan มาท่องเที่ยวที่นี่เนี่ยก็จะต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยทั้งประเทศเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะแล้วในเมืองซูริกเองเนี่ยถ้าเรามองว่าไม่ได้จะเที่ยวแบบละเอียดมากครูคิดว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยสองคืน สาม วันเนี่ยเพียงพอในหลาย ๆ ทัวร์หรือว่าในหลาย ๆคำแนะนำในเรื่องการท่องเที่ยวนะคะ ก็บอกว่าถ้าเราจะเก็บที่เที่ยวสำคัญๆในซูริกมีวันเดียวเนี่ยถ้าเป็นช่วงฤดูร้อนที่วันค่อนข้างยาวเนี่ยก็น่าจะพอเลยค่ะ เพราะว่ามันแพงเนาะมาเที่ยวพอเก็บสถิติให้เห็นได้ชื่นใจก็น่าจะพอแล้วเนาะ และตามที่เราเนี่ยนะคะได้ยินคำล่ำลือกันมาเยอะว่าซูริคเนี่ยเป็นเมืองที่ค่าครองชีพสูง หรือว่าแพง อันเนี้ยก็จะบอกได้คำเดียวว่าเป็นเรื่องจริงจริงๆนะคะ ถ้าจะให้เทียบกับค่าครองชีพในเบอร์ลินก็แล้วกันนะคะ ที่ครูอยู่เนี่ยก็จะต้องบอกว่าถ้าเป็นค่ากินอาหารเข้าร้านอาหาร ค่าอาหารที่เราต้องจ่ายเนี่ยต่อมื้อเนี่ยก็จะแพงมากกว่ากันเนี่ยถึงหนึ่งเท่าตัวเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยปกติถ้าครูไปร้านอาหารสองคนกับอาตีนะคะ เข้าร้านอาหารทานมื้อเย็นมื้อนึงที่เบอร์ลินเนี่ยเราอาจจะสามารถเอาอยู่นะในราคาที่ประมาณ สามสิบ ถึงไม่เกิน ห้าสิบ ยูโรแล้วแต่ว่าเรากินมากกินน้อย แต่ว่าที่เนี่ยเนี่ยถ้าเป็นมื้อเย็นทานอาหารหลักมีการดื่มอะไรแบบเนี้ยก็คำนวณไปเลยว่าคนละประมาณ สี่สิบ ฟรังก์ซึ่งตอนนี้จากการคำนวณอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยก็เรียกได้ว่า หนึ่ง ฟรังก์เนี่ยก็เท่ากับ หนึ่ง ยูโรแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะในการวางแผนมาเที่ยวซูริคเนี่ยสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการวางแผนในเรื่องค่าใช้จ่ายและงบประมาณให้รัดกุม ถ้าคุณมีงบประมาณไม่จำกัด อันนี้ครูไม่ห่วง แต่ถ้าคุณมาเที่ยวแล้วเนี่ยตั้ง budget เอาไว้ ตรงนี้อาจจะต้องศึกษาอย่างดี ครูมีทิปนิดนึงนะคะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาเราไปพักตามเมืองต่างๆ บางทีก็เราก็จะหาเลือกโรงแรมที่ราคาย่อมเยาใช่ไหมคะ ถ้าเป็นยิ่งวัยรุ่นหนุ่มสาวอะไรแบบนี้ก็อ่ะนอนพอนอนแล้วก็ออกไปเที่ยว แต่ว่าถ้าเป็นซูริคเนี่ยครูแนะนำว่าเราหาโรงแรมที่ดีหน่อยนะคะ ที่มีอาหารเช้าพร้อมเลยจะดีที่สุด เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าเราเนี่ยพักแต่ที่พักแล้วออกไปหาอาหารเช้าทานข้างนอกเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นอาหารง่ายๆ ขนมปังแซนด์วิชเนี่ยก็อาจจะมีราคารวมๆกันแล้วเนี่ยไม่ใช่เล่นๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็หาที่พักที่รวมอาหารเช้าไปเลย แล้วหลายคนสังเกตว่ามื้อเช้านะคะในหลาย ๆ โรงแรมในยุโรปเนี่ยเขาจะมีการตั้งแอปเปิลกล้วยอะไรแบบนี้ที่เป็นผลๆเลยไว้ให้เรา ตรงนี้ครูมองว่าเราหยิบมาได้นะคะคือคือไม่ได้มันมันเป็นเรื่องที่ปกตินะเขาทำกันไม่ได้หมายความว่าเรางก แต่ไม่ได้หมายความว่าเราไปหยิบเขามาห้าลูกอะไรแบบนี้คนละลูกหนึ่งแอปเปิลลูกหนึ่งกล้วยลูกหนึ่งครูเชื่อว่าในการเที่ยวซูริคเนี่ยแอปเปิลและกล้วยเหล่านั้นจะช่วยต่อชีวิตเราได้เลยค่ะ สำหรับอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ครูคิดว่าเราน่าจะสามารถเตรียมตัวก่อนได้ เพื่อทำให้การมาท่องเที่ยวซูริกเนี่ยสนุกขึ้นแล้วก็ประหยัดขึ้นนั่นก็คือการศึกษาในส่วนของการเดินทาง จริงๆแล้วเนี่ยเมืองทั้งเมืองของซูริคเนี่ยมันก็ไม่ได้ใหญ่มาก แล้วเราในฐานะนักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะเราก็ไม่ได้อยากจะเดินทางไปในทุกเขตหรือทุกโซน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะเลือกนะคะที่จะเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยอยู่ภายในตัวเมือง ซึ่งถ้าเกิดว่าในกรณีที่คุณวางแผนมาดีๆ ในหนึ่งวันถ้าคุณคิดว่าคุณจะแวะชมหรือแวะท่องเที่ยวสถานที่สำคัญนะคะแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ เช่นโบสถ์ดังต่างๆนะคะ ทะเลสาบ ตรงนี้เราไม่ต้องใช้ตั๋วเลย ครูคิดว่าถ้าเราเดินเก่งๆเนี่ยเราสามารถเดินจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งได้อย่างสบาย เพราะว่าสองข้างทางเนี่ยสวยงามมากเดินแป๊บๆดูนู่นดูนี่แป๊บเดียวถึงที่ที่เราจะไปแล้ว แต่ถ้าในกรณีที่เราเนี่ยวางแผนอยากจะไปจุดต่างๆ ที่มันอาจจะอยู่ไกลกันสักหน่อย ครูก็ขอแนะนำเป็นตั๋ววันนะคะ อันนี้เราจะเรียกมันว่า vierundzwanzig Stunden Ticket ก็คือตั๋ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เริ่มเวลาไหนก็จะไปหมดเวลาในเวลาเดียวกันของวันถัดไปก็คือใช้ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเต็ม เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราซื้อไว้เนี่ยแล้วเราก็คำนวณดีๆว่าอุ้ยเราตื่นเช้ามาทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยหรือว่าเราจะออกไปเดินทางเนี่ยตอนไหนแล้วเราก็ค่อยเริ่มขึ้นรถแล้วก็ไปสแตมป์ตอนนั้นนะคะ มันก็จะใช้ไปได้อีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่อันเนี้ยครูเนี่ยเป็นตั๋วสองเขตนะเรียกว่าสองโซนแล้วกันที่นี่เขาจะแบ่งเป็นโซนโซนส่วนใหญ่เนี่ยถ้าคุณเที่ยวอยู่แค่ในตัวเมืองโซนซูริกเนี่ยนะคะ เราก็จะใช้ตั๋วโซน หนึ่งหนึ่งศูนย์ แต่ถ้าเกิดจะเดินทางจากในเมืองไปยังสนามบิน ก็อาจจะต้องซื้อโซนเพิ่ม ซึ่งตรงนี้ถ้าเรางงหรือไม่แน่ใจเนี่ยแนะนำว่าให้ลองติดต่อซื้อตั๋วกับบริเวณที่จุดขายตั๋วที่มีเจ้าหน้าที่นะคะ จะได้ไม่ซื้อผิด เพราะว่าถ้าอุตส่าห์ซื้อตั๋วแล้วเนี่ยยังซื้อผิดนะหรือซื้อไม่ครอบคลุมกลายเป็นว่าโดนตรวจเนี่ยทั้งนั้นที่มีตั๋วเรายังต้องมาจ่ายค่าปรับครูว่ามันก็น่าเสียดายเนาะตรงนั้น เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะคะว่าวางแผนดีๆสำหรับหลายๆคนเนี่ยอาจจะเห็นข้อมูลในเรื่องของซูริคการ์ดนะคะซึ่งเป็นตั๋วเหมือนกับตั๋วสำหรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะที่รวมแบบว่าการขึ้นรถลงเรือรวมถึงตั๋วดังกล่าวเนี่ยจะสามารถใช้ลดราคาเข้าชมในสถานที่ต่างๆได้ ตรงนี้ครูแนะนำนะคะว่าถ้าคุณไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ที่คิดว่าจะเข้าชมในสถานที่ต่างๆ เช่นพิพิธภัณฑ์ Kunstgalerie ดูศิลปะต่างๆเนี่ยตัวนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่คุ้มค่าได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเน้นการเดินทางแล้วก็ดูสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ หลายๆ จุดแบบรวบรัดและรวดเร็ว เน้นว่าเป็นตั๋ววันก็น่าจะเพียงพอค่ะ และที่ที่ครูยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่า Bahnhofstrasse ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นถนนช้อปปิ้งแบบว่าเทียบกับไทยก็คือซอยละลายซับแต่ว่า แต่ว่าเป็นซอยละลายซับระดับ high class เรียกได้ว่าถ้าคุณจะช็อปจริงๆ เดินจากต้นถนนไปท้ายถนนเนี่ยหมดตัวแน่นอนค่ะ และส่งท้ายคลิปนี้นะคะ ตอนนี้ครูก็มาอยู่หน้าร้านชปรุงลี่หลาย ๆ คนคงจะรู้จักในฐานะช็อกโกแลตชื่อดังของสวิตเซอร์แลนด์ จิตใจครูนั้นเนี่ยอยากจะลองเข้าไปในร้านแล้วชิมสักหน่อยแต่เมื่อดูแถวแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะมีวาสนาได้ชิมหรือเปล่า อาจจะต้องไปซื้อช็อกโกแลตที่สนามบินกินแทนนะคะ ก็เป็นว่าในคลิปนี้นะ เราก็เรียกได้ว่า Zürich für Anfänger ก็แล้วกันสำหรับใครที่อาจจะอยากจะมาเที่ยวซูริชเป็นครั้งแรกหรือมือใหม่ ครูไม่ได้เน้นในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวนักเพราะคิดว่าเรามีข้อมูลให้ทางเพจแล้ว แล้วหลาย ๆ คนก็คงอ่านพวกรีวิวมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เป็นคำแนะนำแล้วกัน เพื่อให้คุณมาเที่ยวซูริคได้สนุกขึ้นค่ะ อุ้ยตรงนี้จะเป็นแมนดารินโอเรียนทัล ซาวอยได้ยัง?